ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีร้านอาหารร้านเล็กๆและขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น มันไม่ได้เป็นแค่ความฝันนะทุกคน มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับคุณแน่นอนนะคะ ดูอย่างบอสฝนสิคะ เป็นเจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดชื่อว่าร้านเลียจาน ตอนนี้มีทั้งหมด เก้าสิบแปด สาขา ใครจะไปรู้ว่าจากร้านสตรีทฟู้ดร้านเล็กๆเนี่ยจะสามารถทำได้ขนาดนี้นะคะ วันนี้เอาเทคนิคไปทำข้อเดียวเท่านั้นนะได้เลย ข้อแรกข้อเดียวก็คือคุณจะต้อง ทำออนไลน์เท่านั้น ออนไลน์จะทำให้คุณ มีร้านเพิ่มมากขึ้น ออนไลน์จะทำให้คุณมีผลลัพธ์ในการขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น ออนไลน์คือตัวเร่งทำให้คุณโด่งดังมากขึ้นนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง คุณจะต้องมีภาพที่สวยสำหรับอาหารที่คุณจะขาย ถูกไหมคะ เมื่อว่าคุณขายข้าวมันไก่ ร้านอาหารภาพถ่ายคุณจะต้องถ่ายเป็นถ่ายสวย โชว์ไปในโซเชียลมีเดียทุกช่องทำให้คนอื่นรู้ว่าเฮ้ยร้านฉันอะมีภาพสวยนะ อันดับแรกก็ หนึ่งจุดสอง คุณจะต้องมีรีวิวร้านค้าของคุณสำหรับลูกค้ามาทานร้านอาหารร้านคุณ บางคนขายดีมาก ไม่มีรีวิวที่ลูกค้ารีวิวให้เลย ก็พลาดไงคะ บางทีดาราดังๆมาทานก็พลาดลืมขอมัวแต่กรี๊ด ดังนั้นคุณจะต้องขอรีวิวจากลูกค้า จะได้หรือไม่ได้ก็คืออยู่ที่ตัวลูกค้าและตัวคุณในการพูด ขอรีวิวเขาให้คนอื่นรู้ว่าร้านของคุณเนี่ยมีจริงอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบอกเข้าไปนะคะ และข้อสาม คุณจะต้องมีความรู้เพิ่มมากขึ้น ไม่มีใครต้องการที่จะไปร่วมงานกับแม่ค้าธรรมดา ไม่รู้เรื่องอะไรเลยบนโลกออนไลน์ เพราะยุคนี้เป็นยุคของออนไลน์ถูกไหมคะ หน้ากล้องก็ไม่ออก ทำคลิปทำไลฟ์อะไรก็ไม่เป็น ไลฟ์ก็ไม่เป็น ความรู้ต่างๆไม่หาเลย แล้วบอกว่าอยากขยายสาขาอยากขยายสาขา ไม่ได้ คุณจะต้องมีความรู้เพิ่มมากขึ้น โดยการเรียนรู้ คอร์สไหนตัดต่อภาพเราต้องไปคอร์สไหนทำคอนเทนต์ต่างๆ เราต้องไปเรียน คอร์สไหนที่เราไม่รู้อ่ะ เราต้องพัฒนาตัวเราเอง ไม่ใช่นั้น สาขาจะมองดูได้ว่า เฮ้ย เจ้าของแบรนด์ไม่โอว่ะ และข้อสี่ ร้านอาหารของคุณจะต้องแตกต่างจากร้านอื่นโดยสิ้นเชิง เช่น ว่าฝนทำผัดไทย ผัดไทยมีหลายๆร้านค้าทั่วประเทศ ทำไมจะต้องเป็นเลียจานน่ะ ทำไมจะต้องเลียจานจะต้องมีสาขามากที่สุดในประเทศไทย ทำไมเลียจานต้องอร่อย คุณจะต้องหาความแตกต่างให้ได้ว่า signature ของร้านคุณคืออะไร หนึ่งจุดห้า ร้านของคุณจะต้องมีพระเอกที่ร้าน พระเอกคืออะไรคะ พระเอกละครไม่ใช่ พระเอกที่มันเป็นตัวดึงให้ลูกค้ามาทานอาหารร้านคุณเป็นตัวล่อให้ลูกค้าเข้ามาร้านคุณ พระเอกคือตัวนั้นมันสามารถดังได้ เมื่อคุณดังจะมีตังเข้ามา คนอื่นก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยร้านคุณเป็นยังไงอยู่ที่ไหน เราก็อยากจะไปถูกไหมคะ อันนี้เอาไปนำใช้กัน ค่อยๆทำ ทำวันละหน่อยวันละหน่อย และคุณจะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น ด้วยรัก บอสฝนผัดไทยหอยทอดเลียจาน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย